พาไปดูคลิปต่อไปหลายคนบอกว่าเห็นแล้วนี่โอ้โหถึงกับทนไม่ไหวต้องฮาลั่นกันหน่อยคือมีคุณยายท่านหนึ่งเป็นแม่ยกแล้วก็ไปดูลิเกด้วยความที่อินจัดครับตัวร้ายเนี่ยกำลังทำร้ายพระเอกที่รักและหวงของตัวเองคุณยายทนไม่ไหวลุกขึ้นมาปาขวดน้ำใส่ปารองเท้าใส่จะช่วยพระเอกไปดูจังหวะนั้นครับ
ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นการแสดงลิเกของคณะหนึ่งนะครับที่แสดงอยู่แล้วก็เจอคุณยายท่านนี้เป็นแม่ยก คุณยายหัวร้อน
ค่ะ
คือเนี่ยเป็นตัวร้ายที่กำลังทำร้ายพระเอกอยู่มาทำร้ายพระเอกทำร้ายพ่อพระเอกของฉันได้อย่างไร
ค่ะ เขารักของเขา เขาอยากจะป้องกันอยากจะช่วย
เออ ลุกขึ้นมา ชี้หน้าเลยนะหยิบขวดน้ำขวดพลาสติกอะปาใส่เท่านั้นยังไม่พอจังหวะนั้นถอดเกิบ
ค่ะ เออ รองเท้า
ถอดรองเท้า
ค่ะ
ถือด้วยจะปาใส่จะปาใส่ด้วย
โอ้โฮ
เนี่ยแบบเนี้ยส่วนพระเอกนี่ผมว่าก็ร้ายใช่ใช่ย่อยนะ
ค่ะ ยังไงคะ
พอโดนระหว่างโดนตีก็บิ้วบิ้วคุณยายแม่แม่แม่
อ๋อ ช่วยด้วย
ช่วยด้วยแม่แม่แบบเนี้ย
ไม่ แล้วจะบอกว่าตัวร้ายก็เล่นด้วยนะพอตัวร้ายเห็นคุณยายยกของลังขึ้นมาปั๊บเนี่ย
ครับ
ยกของยกขวดขึ้นมา ตัวเองก็ทำเป็นหลบด้วยอะ
ทำเป็นหลบทำเป็นแบบเออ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 เนี่ย
โอ้ อีกนิดเดียวนี่จะขึ้นไปบนเวทีแล้วนะเนี่ย
ครับคนอื่นที่เขาดูลิเกอยู่แล้วเขาเห็นภาพนี้ขนาดคนที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นนะเขายังขำเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากคลิปคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็มีคนที่ไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับไปแซวคุณยายกันว่าเล่นยังไงให้ท่านผู้ชมกินใจขนาดนี้ เนี่ย
คณะไหนเนี่ย
เล่นยังไงให้คุณยายเขารักได้ขนาดนี้
เดี๋ยวงานเมษายนนี้คณะนี้น่าจะมีคนจ้างเยอะนะ
นี่บอกผู้ชม สาม ดีเออ
โอ้โห จริง อันนี้ของจริง
ขำนักแสดงลิเกหลบรองเท้ายายนี่แบบนี้นะฮะหลายท่านก็บอกว่าแล้วแบบเนี้ยยายปารองเท้าไปแล้วอ่ะจะเอารองเท้าที่ไหนใส่กลับบ้านละยาย
ยอมสละเลย
เอายอมเลยเหรอ
ป้องกันไงเข้าไปช่วย
ยอมเดินเท้าเปล่านะครับเนี่ยบางท่านก็บอกว่านี่แสดงว่าคณะลิเกนี้นะแสดงเก่งมากทำให้อินได้ขนาดนี้นะครับกลายเป็นคลิปที่หลายคนพูดถึงกันครับ
ค่ะ ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่คุณยายรู้ใช่ไหมอ่ะมันการแสดงนะ
<laughs> ครับ